ไอโซเคนเอ๋ยแกจะได้รู้ซึ้งถึง อืม ข้ามไปสู่อีกมิติพัทอัลต้า อืมหมาดิเจอออไหมหน่อยเป็นไง
Is about to explode.
อืมออฟอวัน โอ้โหออไหมกูเล่นขี้อีกแล้วไหมเนี่ยออไหมไม่นานก็คือฮีโร่อันดับหนึ่ง โอ้โหนี่ไงกระทูบจมดินเป็นไงล่ะธานอสเจ็บหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮูลิชิตออกไหม ไม่นะ โอ้โหธานอส ออกไหมกู เกมใหม่ซะด้วย
Live and let die.
โอ้โหออกไหมพี่ สวัสดีน้องก้าวสวัสดีครับ ออกไหมไม่น่าเลยออกไหมมันเป็นเป็นกระสอบใสธานอสอ่ะ เชี่ย อุ้ยออกไหมได้อยู่ อุ้ยออกไหมได้อยู่เชี่ย เฮ้ยเอาว่ะอย่าให้ออกไม่ได้ต่อยพี่พูดแค่นี้แหละอย่าให้ออกไม่ได้ต่อยครับพี่บอกให้ออกไหมพี่มาต่อยเจ็บนี่ไง นี่ไงทืบจมดินไปหนึ่งทีมาดิมาดิเก๋าเหรอธานอส นี่ไงทืบจมดินไปอีกหนึ่งทีสวยออกไหมออกไหมสู้เขาออกไหมสู้สู้ธานอสมันกระจอกมันเป็นตัวโกงนี่ไงนี่ไงธานอสแล้วไงอุ้ยอุ้ยออกไหมอีกนิดเดียว ออกไหม ยื้อ ออกไหม ไม่นะอีกนิดเดียวออกไหม ออกมา ไอ้เหี้ย
The galaxy is mine!